คุณเคยสงสัยไหมว่า เรื่องราวความรักในชีวิตจริงมันซับซ้อนและเข้มข้นกว่าในนิยายขนาดไหน แน่นอนว่าคุณไม่ควรพลาด รักสามเส้าเสน่หาสองใจ Tangled Hearts Torn Between Two Loves ผลงานนิยายรักโรแมนติกดราม่าเรื่องล่าสุดจากปลายปากกาของศ.ไอเดียที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงอารมณ์หัวใจอันเร้าใจ และเข้มข้นที่สุดราวกับได้สวมบทบาทเป็นตัวละครหลักมินจองสาวน้อย ผู้ถูกชะตาชีวิตพัดพาให้ต้องเลือกระหว่างคนสองคนที่เธอรัก เรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร เมื่อจู่ๆมินจองก็ตกอยู่ในสถานการณ์กลืน ไม่เข้าคายไม่ออกต้องเลือกให้ได้ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเธอระหว่างรักเก่าในวัยเด็กกับเจ้านายสุดเพอร์เฟกที่เพิ่งเข้ามาในชีวิต เส้นทางความรักเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม เมื่อมือที่สามปรากฏตัวจะทำให้มินจองเจ็บปวดเสียใจ และต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ นิยายเรื่องนี้จะพาคุณค้นหาคำตอบแห่งชีวิตคู่บทเรียนการเติบโตการเยียวยารักษาบาดแผล และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นเนื้อหาเข้มข้นกินใจครบรสชาติความรักที่จะทำให้คุณอินจนลืมหายใจเสมือนได้มีชีวิตอยู่ในเรื่องราวไปพร้อมกับตัวละครผ่านการเล่าเรื่องอย่างละเอียดลึกซึ้ง เต็มไปด้วยอารมณ์และบทสนทนาที่เร้าอารมณ์ รักสามเส้าเสน่หาสองใจไม่ได้เป็นแค่นิยายรักแต่เป็นการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคนคนหนึ่งการเผชิญหน้ากับอดีตความกลัวความสับสน จนในที่สุดก็ค้นพบคำตอบของหัวใจ และชีวิตมันจะสะกิดต่อมความคิดของคุณให้หันกลับมามองความสัมพันธ์ของตนเองในมุมที่ต่างออกไป ด้วยสำนวนภาษาที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ลึกซึ้งกินใจราวกับโลกทั้งใบถูกถ่ายทอดลงบนหน้ากระดาษผสานกับการสร้างตัวละครที่มีมิติสมจริงราวกับมีลมหายใจทำให้นิยายเรื่องนี้เป็นประสบการณ์การอ่านที่น่าตื่นเต้น ชวนให้คิดถึงและอยากติดตามจนวางไม่ลงคุณจะหลงไหลในทุกตัวอักษรเพลิดเพลินกับทุกฉาก และอินไปกับทุกบทสนทนาราวกับได้อยู่ในเรื่องเสียเอง อย่าปล่อยให้ความลังเลใจมาขวางกั้นคุณรีบหยิบ รักสามเส้าเสน่หาสองใจ ขึ้นมาอ่านด่วน ถ้าพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่เส้นทางสายใหม่ของความรัก และพบกับคำตอบที่ทุกคนในโลกนี้ต่างตามหา ด้วยปลายปากกาอันเปี่ยมพลังศ.ไอเดียจะถ่ายทอดให้คุณเห็นว่าทุกการเดินทางมีจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของมันอยู่ที่ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างไรต่างหาก สนใจสั่งซื้อหนังสือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เพราะไม่มีความรักไหน ที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรค แต่ถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาในรักแท้สักวันเราจะพบคำตอบที่ใช่ให้กับคำถามในใจเสมอ